สวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP 1035 กันแล้วนะคะฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 0849158065 จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะถูกใจสนใจนะคะพี่สามารถต่อสายทักไลน์ค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่จ๋าแอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะสะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ จะEP 1035 เช้าวันที่ 7 ธันวาคม 2568 ค่ะเช้าวันอาทิตย์นะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ 1 เป็นเหรียญหลวงพ่อผางค่ะพี่ หลวงพ่อผางปี 2512 ค่ะ เก่าสวยสภาพใช้เลยนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อผางค่ะ แบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่ 1 หลวงพ่อผาง700 บาทค่ะ หมายเลขที่ 2 เป็นชินราชนะคะพี่จ๋าด้านหลังตอกโค้ดพร้อมการเลี่ยมค่ะ ชินราชหลังตอกโค้ดมาในเลี่ยมหมายเลข 2 ค่ะ เลี่ยมไว้พร้อมใช้งานนะคะพี่จ๋า เลี่ยมเก่าเลี่ยมไว้นะคะพี่ชินราชหมายเลข 2 พร้อมกันเลี่ยมค่ะ มีตอกโค้ดค่ะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ FC ค่ะหมายเลขที่ 2 ค่ะพี่จ๋าชินราชแบ่งปัน600 บาทค่ะหมายเลข 3 นะคะพี่เป็นเหรียญ พระอาจารย์เอียดวัดดอนศาลารุ่นแรกค่ะเหรียญพระอาจารย์เอียดวัดดอนศาลาค่ะพี่จ๋า รุ่นแรกนะคะพี่เหรียญพระอาจารย์เอียดค่ะ เก่าสวยเลยค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่ 3 พระอาจารย์เอียดนะคะพี่ อาจารย์เอียดวัดดอนศาลาค่ะหมายเลขที่ 3 แบ่งปันอยู่700 บาทค่ะหมายเลข 4 เป็นราหูกะลาแกะมีรอยจานค่ะพี่จ๋ารอยจานเก่าชัดสวยค่ะ ราหูกะลาแกะนะคะพี่ รายละเอียดสวยงามค่ะ นี่ค่ะ วัดขนาดนะคะพี่จ๋าราหูกะลาแกะค่ะพี่ด้านหลังมีร่องรอยการจานค่ะ ขนาดประมาณนี้ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ๆ FC ที่600บาทค่ะ หมายเลขที่5เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อเมฆพัดค่ะ ปิดตาปู่เอี่ยมพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อเมฆพัดค่ะ เป็นปิดตานะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่700บาทค่ะ หมายเลขที่6เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยหลังสิงค่ะพี่ หลวงพ่อกวยพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋ารูปถ่ายขาวดำเก่าๆค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่6ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋า รูปถ่ายหลวงพ่อกวยด้านหลังสิงแบบนี้ค่ะพี่หมายเลข6ค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าอยู่ที่เบอร์6 700บาทค่ะ หมายเลข7เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลังจานค่ะพี่จ๋า หล่อเจ้าสัวด้านหลังมีร่องรอยการจานค่ะ เหรียญหล่อเจ้าสัวด้านหลังมีรอยจานค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่7แบ่งปัน600บาทค่ะ หมายเลข8เป็นเหรียญอาจารย์วันค่ะพี่จ๋าพระอาจารย์วัน2478ค่ะพร้อมเลี่ยมนะคะพี่เหรียญพระอาจารย์วันวัดประสิทธิชัยค่ะ เลี่ยมเก่าเลี่ยมไว้เลี่ยมใช้งานนะคะพี่จ๋าอาจารย์วันวัดประสิทธิชัยค่ะพี่ อยู่ในเลี่ยมไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่จ๋ารบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ พระอาจารย์วันวัดประสิทธิชัย 2487 ค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่จ๋าพระอาจารย์วันค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่800 บาทค่ะหมายเลขที่ 9 เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมปี 18 ค่ะ เป็นเหรียญลงยานะคะพี่จ๋าเสมาลงยาหลวงปู่ทิมค่ะพี่ ปู่ทิมลงยาปี 18 ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า แบ่งปันค่ะพี่หลวงปู่ทิมหมายเลขที่ 9 ค่ะแบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่จ๋า700 บาทค่ะหมายเลข 10 ค่ะพี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่เนื้อว่านได้มาแบบนี้ค่ะพี่จ๋า หลวงปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลข 10 ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่ 10 ปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ แบ่งปันพี่ๆ FC อยู่ที่ 1,000 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลข 11 เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ หลวงพ่อเงินปี 2510 ค่ะพี่ เสมาพ่อเงินปี 10 ค่ะ หมายเลขที่ 11 นะคะพี่ แบ่งปันค่ะหมายเลขที่11แบ่งปัน700บาทค่ะหมายเลข12นะคะพี่12เป็นพระสมเด็จค่ะสมเด็จเก่าหมายเลข12ค่ะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่หมายเลข12ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าๆค่ะพระสมเด็จหมายเลข12แบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะ13เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่จ๋า แบ่งปันนะคะพี่ เก่าสวยหมายเลข13ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะ14เป็นเหรียญเสมาพ่อกลั่นค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อกลั่นหลังขอเบ็ดค่ะพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นหลังขอเบ็ดหมายเลข14ค่ะ2469นะคะพี่จ๋า หลวงพ่อกลั่นค่ะ ด้านหลังเป็นขอเบ็ดนะคะพี่ แบ่งปันค่ะ เสมาพ่อกลั่นหมายเลข14ค่ะพี่จ๋าแบ่งปัน800บาทค่ะ15เป็นเศียรพ่อแก่นะคะพี่จ๋า น่าจะเป็นเนื้อโลหะนะคะพี่เพราะว่าหนักค่ะ เศียรพ่อแก่นะคะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ นี่ค่ะน่าจะเป็นโลหะค่ะพี่จ๋าหนักๆนะคะพี่จ๋าเลี่ยมไว้เลยค่ะพี่ เลี่ยมมาแบบนี้ค่ะเศียรพ่อแก่หมายเลข15ค่ะพี่จ๋า ด้านหลังนี่ค่ะมีอุดมาแบบนี้ค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC ที่800บาทเศียรพ่อแก่หมายเลข15ค่ะ16นะคะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโพค่ะ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าๆค่ะพี่หลวงพ่อโพวัดวังหมาเน่าค่ะ เก่าสวยหมายเลข16ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ๆ FC ค่ะ หมายเลข16นะคะพี่แบ่งปันอยู่600บาทค่ะ17เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะหลวงพ่อกวยเนื้ออัลปาก้าพร้อมเลี่ยมมีรอยจานนะคะพี่ หลวงพ่อกวยเก่าสวยค่ะ มีร่องรอยการจานค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อกวยเนื้ออัลปาก้าค่ะพี่เป็นเหรียญกลมนะคะพี่เก่าสวยหมายเลข17ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลข17ค่ะพ่อกวยค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่900บาทค่ะ18เป็น พระกิ่งแหลมฟ้าผ่าพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋าเลี่ยมมาแบบนี้ค่ะกิ่งแหลมฟ้าผ่านะคะพี่จ๋าเนื้อเก่ามากค่ะพี่ พระกิ่งวัดแหลมฟ้าผ่านะคะพี่ เก่าสวยค่ะ เลี่ยมมาแบบนี้นะคะพี่ แบ่งปันพี่ๆ FC เลยค่ะพี่จ๋าพระกิ่งแหลมฟ้าผ่าค่ะ แบ่งปันอยู่ที่หมายเลข18 700บาทค่ะ19นะคะพี่จ๋าเป็นสร้อยหัวนโมพ่อท่านคล้ายค่ะพี่จ๋าเป็นเนื้อเงินนะคะพี่อันนี้แม่บ้านสอบถามจากเจ้าของเขามาเขาบอกเป็นเนื้อเงินค่ะ สร้อยหัวนโมพ่อท่านคล้ายค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะเดี๋ยวแม่บ้านวัดขนาดให้ชมค่ะพี่ ความยาวอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะพี่จ๋านี่ค่ะจากตรงนี้นะคะพี่ ถึงตรงนี้ 12 นิ้ว 1 ไม้บรรทัดค่ะพี่จ๋า เป็นเนื้อเงินนะคะพี่สร้อยหัวนะโมพ่อท่านคล้ายค่ะ ตรงไหนที่เป็นหัวนะโมเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่เป็นหัวนะโมนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะความยาว 12 นิ้วคู่ก็ ยาว 24 นิ้วนะคะพี่จ๋าคูณ 2 เข้าไปนะคะพี่ นี่ค่ะ ยาวนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่ 1,800 บาทหมายเลข 19 ค่ะ 20 เป็นเหรียญรัชกาลที่ 5 ปราบฮ่อค่ะพี่จ๋าเหรียญรัชกาลที่ 5 ปราบฮ่อหมายเลข 20 ค่ะ เป็นเหรียญสีทองเหลืองอร่ามค่ะ เหรียญรัชกาลที่ 5 ปราบฮ่อนะคะพี่ นี่ค่ะเป็นเหรียญสีทองค่ะพี่จ๋าอันนี้หมุนได้นะคะพี่แบ่งปันพี่ FC อยู่ที่ 1,000 บาทค่ะหมายเลข 21 ค่ะเป็นพระคงเลี่ยมเก่าค่ะ พระคงลำพูนเลี่ยมเก่าเลี่ยมไว้เลี่ยมใช้งานค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าพระคงพร้อมการเลี่ยมค่ะ นี่ค่ะพี่แบ่งปันอยู่700 บาทนะคะพี่จ๋า22 เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธร2460เลี่ยมจับขอบค่ะโสธรเมืองฉะเชิงเทราเหรียญเก่าเลี่ยมไว้ค่ะพี่ หมายเลขที่22ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋า22นะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่800บาทค่ะ23ค่ะพี่จ๋าเป็นพระมเหสวนเลี่ยมตลับเงินค่ะพี่ด้านหลังนี่ค่ะมาแบบนี้นะคะพี่เดี๋ยวไปบ้านแกะให้ชมค่ะ เจ้าของเขาบอกมาว่าเขาเลี่ยมเงินไว้นะคะพี่จ๋า นี่ค่ะพระมเหสวนเนื้อตะกั่วค่ะ มเหสวนเนื้อเก่าสวยค่ะ เก่าๆเลยค่ะพี่จ๋าพระมเหสวนหมายเลข23ค่ะแบ่งปันอยู่ที่23 800บาทค่ะพี่24เป็นตะกรุดนะคะพี่จ๋าตะกรุดได้มาเป็นปล้องแบบนี้เลยค่ะวัดขนาดทั้งเลี่ยมประมาณ4นิ้วหน่อยๆค่ะพี่มีร่องรอยการลงรักค่ะพี่จ๋าถักเชือกลงรักค่ะพี่ ตะกรุดนะคะพี่จ๋านี่ค่ะพี่เขาใส่มาแบบนี้เลยค่ะแม่บ้านได้มาแบบนี้นะคะพี่ ลักล่อนค่ะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ ตะกรุดเก่านะคะพี่ ความยาวประมาณ4นิ้วค่ะแบ่งปันอยู่ที่900บาทนะคะพี่จ๋าวันนี้ก็ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาค่ะพี่จ๋าวันนี้ก็ขอจบคลิป EP 1035 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า